ความสามารถล้นเหลือสำหรับนางเอกสาวอารมณ์ดี บูมสุภาพร วงถ้วยทอง นางเอกคนเก่งแห่งวิกสามพระรามสี่ ไม่ว่าจะงานหน้ากล้องหลังกล้อง เธอยืนหนึ่งเก็บเรียบทุกตำแหน่งครับ บูมสุภาพรถือเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีภาพจำต่อแฟนๆ ในหลากหลายบทบาท เพราะแม้วันนี้เธอจะมีนามสกุลนางเอกช่องสามต่อท้าย แต่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังเพลง จะรู้จักสาวบูมในฐานะดีเจบูมที่คอยเปิดเพลงเพราะๆให้ฟัง หรือหากใครเป็นสายชอบงานอีเวนต์ เป็นแฟนรายการโทรทัศน์ ก็จะคุ้นเคยกับบูมในบทบาทพิธีกรสาวคนสวย ที่ทำให้ผู้ชมละสายตาจากหน้าจอไม่ได้เลยแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ที่มีผู้ชมชื่นชอบมากมายสำหรับสาวบูมสุภาพร เธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนับสิบปี เธอเริ่มต้นด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา และยังเคยเป็นหนึ่งในสาว Shiny Girl โครงการปั้นนักแสดงหน้าใหม่ ซึ่งทำให้บูมได้ชิมลางงานแสดงครั้งแรกในละครเรื่องรวมพลคนแจ๋ว ความขาดประสบการณ์และยังไม่เจอจุดที่ใช่ทำให้เล่นละครเพียงเรื่องเดียว บูมก็ขอโบกมือลาการแสดงทันที เพราะเธอรู้สึกว่าตนเองทำไม่ได้ ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็พาตนเองเข้าสู่งานด้านการเป็นพิธีกร วี เจ ดี เจ สายงานที่อาศัยการพูดเป็นหลัก ซึ่งสาวบูมก็ชื่นชอบงานด้านนี้ไม่น้อย เพราะเธอได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ และเธอยังมีไดไดอาน่า พิธีกรรุ่นพี่เป็นไอดอลของเธออีกด้วยครับ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้จัดการส่วนตัวของบูมได้แนะนำให้เธอไป casting ละครอีกครั้งกับละครเรื่องอังกอร์เวอร์ชั่นรีเมคซึ่งหลังจากได้ไป casting เป็นเวลาหนึ่งปี เธอก็ได้รับเลือกให้เป็นนางเอกของเรื่อง ทำให้บูมขึ้นแทนนางเอกดาวรุ่งหน้าใหม่แห่งช่องสามในทันทีครับ บทอังกอร์ไม่ใช่ใครก็เป็นได้ เพราะมีความยากทั้ง part ของดราม่า part แฟนตาซีที่ต้องรับบทเสือ แน่นอนว่าต้องอาศัยนักแสดงที่มีชั่วโมงบินสูงพอสมควร เมื่อผู้รับบทเป็นนางเอกหน้าใหม่ ประสบการณ์การแสดงเป็นศูนย์ ย่อมได้รับการจับตามองเป็นพิเศษ เพราะถึงแม้ได้รับความกดดันไม่น้อย แต่บูมก็ได้ถ่ายทอดบทนี้ออกมาได้อย่างสุดความสามารถ จนทำให้อังกอร์เวอร์ชันนี้สนุกไม่แพ้เวอร์ชันแรก และทำให้เธอได้แจ้งเกิดทันทีครับ หลังจากนั้นบูมก็ก้าวเข้าสู่ชายคาวิกสามอย่างเต็มตัว ผลงานต่อมาของเธอคือละครเรื่องเร่บรรพกาล ผลงานที่ท้าทายฝีมือการแสดงของเธอขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น ซึ่งเป็นละครแนวพีเรียดข้ามภพข้ามชาติฟอร์มยักษ์ ที่แม้ว่าเธอจะไม่ได้รับบทนางเอก แต่ก็เป็นบทที่ทำให้เธอได้แสดงศักยภาพไม่น้อยครับ จากนั้นบูมสุภาพรก็กลับมารับบทนางเอกอีกครั้งในละครเรื่องดาวคนละดวง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แฟนๆได้เห็นเธอในละครแนวโรแมนติกดราม่าลดความบู๊แฟนตาซีลงบ้าง ซึ่งทำให้เธอได้โชว์เคมีที่ดีงามระหว่างเธอ และพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ได้เป็นอย่างดีทำให้แฟนๆอดใจจะจับคู่จิ้นไม่ได้แม้จะเริ่มต้นในเส้นทางอาชีพนักแสดงช้ากว่าคนอื่นแต่สำหรับสาวบูมการเริ่มต้นในครั้งนี้ของเธอถือเป็นก้าวสำคัญที่เริ่มต้นขึ้นในเวลาที่ประจวบเหมาะที่ตัวเธอมีความพร้อมในหลายๆด้านทั้งศักยภาพความกล้าที่จะลองแสดงอีกครั้งทำให้เมื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้เธอจึงเดินไปโดยไม่สะดุดพร้อมกับบทบาทที่หลากหลายอาทิผลงานละครเรื่องล่าสุดของเธออย่างเรื่องเลือดเจ้าพระยาละครพีเรียดย้อนยุค เก้าสิบ บูมก็ทลายกำแพงการแสดงของตนเองในการมารับบทแม่ในขณะเดียวกันในละครเรื่องเรือนทาสผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ในขณะนี้บูมก็ได้ข้ามขั้นไปเล่นละครพีเรียดอย่างเต็มตัวซึ่งเป็นบทบาทที่แปลกใหม่และแฟนๆต้องทึ่งกับการแสดงในเรื่องนี้ของเธออย่างแน่นอนครับตั้งแต่เด็กจนโตบูมมักจะบอกเสมอว่าเธอเหมือนละครต้องเจอบททดสอบมากมายซึ่งทำให้เมื่อเธอมีงานการที่มั่นคงเธอยังคงไม่หยุดพัฒนาและไม่หยุดที่จะทำงานซึ่งนอกจากงานแสดงที่กลายเป็นอาชีพหลักแล้วงานดีเจที่แม้จะรายได้น้อยบูมก็ยังทำหน้าที่ดีเจบูมได้อย่างต่อเนื่องในคลื่นฮิต เก้าสิบห้าจุดห้า รวมถึงงานพิธีกรในรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วและพิธีกรงานอีเวนต์ทั้งของช่องสามหรืองานจ้างอื่นๆสาวบูมก็ไม่เกี่ยงงานเรียกได้ว่าสวยเก่งขยันจบครบในตัวนางเอกคนนี้เลยครับ